ครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับผม เป็น deck Roxanne Starfall Savant นะครับผม ไม่มั่นใจว่า Savant นี่แปลว่าอะไรนะฮะ แต่ว่าตัวน้อนแมวของเราเนี่ยฮะ มีค่าร่าย 5 นะครับผม ใส 3 แล้วก็แดงดำ เอ้ย แดงเขียวนะครับ พลัง 4-3 เมื่อคุณน้อน Roxanne กระโดดเข้ามาบนสนามเนี่ย หรือว่า Attack นะครับ เมื่อกระโดดบนสนามก็ได้ หรือ Attack ก็ได้ จะได้โทเค็นที่ชื่อว่า Meteorite นะครับผม ซึ่งประมาณว่ามันคืออุกกาบาตนั่นแหละนะครับ เมื่อ Meteorite come to battlefield นะฮะ จะยิง 2 damage ยิงใส่ target อะไรก็ได้นะครับ จะยิงใส่ creature ก็ได้ ยิงใส่ player ก็ได้ หรือยิงใส่ planeswalker ก็ได้นะฮะ แล้วพอยิงเสร็จเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะเอาเจ้า Meteorite เนี่ยมา tap เพื่อเอา mana ต่อด้วยครับ ซึ่งจริงผมอยากจะให้ Meteorite กับลูกค้าท่านนี้หลายๆใบนะ แต่เผอิญทั้งร้านเหลือใบเดียวนะฮะ แล้วก็ใบนี้มันประมาณ 2 ดอลด้วยนะฮะ ปกตินี่โทเค็นจะแค่ประมาณ 10 บาท ว่าใบเนี้ยราวๆ70 บาทเลยทีเดียวนะครับ เหลือใบสุดท้ายพอดี ก็มอบให้เลยนะฮะ เมื่อ Roxanne เข้าลงสนามหรือว่า Attack จะได้ Meteorite Meteorite จะยิง 2 damage แล้วก็ยังจะเอาตัวเนี้ยมาเป็น mana ได้ด้วยนะฮะ และไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับ เมื่อคุณ tap Artifact Token for Mana นะครับ เมื่อเรา tap Artifact Token อะไรก็ได้ที่สามารถให้ mana ได้เนี่ย มันจะสามารถให้ mana เป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ อีกเม็ดหนึ่งพูดง่ายๆว่าได้เบิ้ลคูณ 2 เลยทีเดียว จาก tap แล้วได้ 1 mana ถ้าเกิดว่าตัวนี้ยืนยิ้มอยู่บนสนามนะครับ ก็จะเป็น 2 mana นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะใส่การ์ดที่เสก Artifact Token ที่ให้ mana ที่เราคุ้นชินที่สุดคืออะไรฮะ คือ Treasure นั่นเองนะครับผม Artifact Token ที่เราคุ้นชินนะฮะ Treasure เสก Treasure เยอะๆ แล้วก็แต่ละ Treasure เนี่ยแทนที่จะได้ 1 mana เมื่อ Roxanne อยู่บนสนามจะได้ 2 mana แล้วเราก็เอา mana เหล่านั้นเนี่ย เราจะปั๊ม mana มหาศาลเลย ไปร่าย Creature เบิ่มๆ หรือว่าร่าย Sorcery หรือว่าร่ายการ์ดเวทตัวใหญ่ๆ ที่ทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้ในเกมครับผม ในงบ 2,000 บาทเนี่ย อันเนี้ยเป็น deck budget ที่ค่อนข้างที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของระดับ deck budget เลยนะครับ ผมเคย research เอาไว้อยู่นะครับว่าในงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาท มีตัวไหนบ้างที่เล่นสนุกแล้วก็เก่งด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวแรกๆ top 3 เลยดีกว่านะครับผม Creature ที่ประกอบไปใน deck เนี่ยเขียวแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวใหญ่ๆเบิ่มๆนะฮะ แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง mana อย่างแน่นอน มีหลายๆตัวที่ทำให้ลงมาแล้วสามารถ add mana ได้นะครับ แล้วก็สามารถ search land ได้นะฮะ แล้วก็รวมทั้งที่จะสร้าง Treasure Token ได้นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆที่ลงมาแล้วจะได้ Treasure Token Attack แล้วได้ Treasure Token เต็มไปหมดเลยนะฮะ ทำให้เราจะมีความ synergy กันในระหว่างเขียว โอ้ย ผมขออภัยที่ อาจจะไม่ทันได้มองกล้องนะฮะ เขียวแดงเนี่ยเป็น deck ที่สายโจมตีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จะเนี่ยลงตัวใหญ่ๆเบิ่มๆได้ไม่ยากนะ ถ้าเกิดว่าเป็น deck อื่นเนี่ยการ ramp mana จะไม่เก่งเท่า deck นี้อย่างแน่นอนนะฮะ Desolation Twin นะฮะ เมื่อตัวนี้เมื่อคุณ cast นะครับ คุณจะได้ 10 10 Colorless Eldrazi Creature Token นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ได้ 10 10 ตัวเดียว จะได้ 10 10 เบิ้ลๆไป 2 ตัวเลยนะฮะ แต่ว่าจะมีโอกาสได้โจมตีหรือเปล่าก็ต้องช่วยอาหาอะไรเสริมๆให้มันเอาหน่อยนะครับผม ก็จะมี creature หลาย ๆ ตัวที่ใช้ในการช่วยให้ Roxanne กระโดดขึ้นบนมือนะครับ ลงมาใหม่จะได้โทเค็นใหม่ หรือว่าใช้ในการ support การโจมตีแล้วได้ buff นู่นนู่นนี่นะมี Trample นะครับ มีการบวกพลังนะครับ มีการทำให้ Haste ด้วยนะครับผม ก็หลากหลายเลยนะครับ เป็น deck ที่เน้นสายบุกอย่างสุด ๆ นะฮะ เขียวแดงเป็นสายบุกนะครับผม แล้วก็มีตัวใหญ่ ๆ เบิ่มๆนะฮะลงไปอีกหลาย ๆ ตัวเลย ถ้าเป็น deck อื่น deck อื่นอาจจะไม่ได้ใช้แน่นอน แต่ deck นี้ผมว่ามีโอกาสได้ลง bomb ในหลาย bomb ในเกมเดียวเลยครับ ต่อไป Artifact นะฮะ Artifact ตัวนี้คือไฮไลท์นะครับ นี่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ ตอนแรกที่คุยกับคุณลูกค้าไว้ อันนี้จะประมาณให้ประมาณ 2 ดอลนะฮะ แต่ว่าไปมามีแต่ foil Extended นะฮะ ก็ไม่อยากจะตัดละให้คุณลูกค้าไปเลยครับ มูลค่าเกินงบไปเลยนะครับผม ตัวเนี้ยจ่ายค่า Equip 4 นะฮะ อาจจะแพงดูแพงนิดนึงนะครับ พอ Equip ใส่ Roxanne แล้วเนี่ย ความสามารถของเขาก็คือ Myriad นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าแปลว่าอะไรนะ แต่ว่าเมื่อตีไปแล้วเนี่ย เมื่อเราเอาตัวที่ติด Equip ดาบ อันนี้เป็นดาบมายานะฮะ ตีไปแล้วเนี่ย จะเกิดร่างแยกขึ้นมาตี Opponent ทุกๆคนนะฮะ ถ้าเกิดเอา Roxanne ที่ติดดาบเนี่ย ตีใน A นะครับ สมมุติว่าเราเล่น 4 คนนะฮะ ก็จะมีร่างแยกที่เป็น Roxanne Roxanne ออกมาตีใน B และใน C ด้วยนะฮะ แต่นะครับ แต่เนื่องจาก Roxanne เนี่ยเป็น Legendary Creature นะฮะ ตัว Copy เหล่านั้นนะแม้จะกระโดดลงมาปุ๊บ มันก็จะตายใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ตามกฎของ Legendary แต่ว่า Trigger ของการที่ Roxanne กระโดดมาบนสนามก็จะบังเกิดขึ้นนะฮะ คือเราจะได้ความสามารถของการเสก Meteorite เพิ่มขึ้นอีก 2 เม็ดนั่นเองนะครับผมทำให้เราได้ Artifact ที่ยิง 2 Damage เข้าอีก 2 เป้านะฮะ ตีทีเดียวจะได้ Meteorite 3 เม็ดเลย แล้วเราก็เท่ากับยิง 6 Damage เข้าใส่ Creature ตัวที่บล็อกเราก็ได้ ยิงใส่ Commander ชาวบ้านก็ได้ ยิงใส่ Player ชาวบ้านก็ได้นะครับผม deck นี้เนี่ยเนื่องจากลูกค้านี่น่าจะเป็นมือใหม่ผมก็ขออธิบายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี Artifact อื่นๆนะฮะที่เป็นใบพื้นฐานนะฮะอย่างเช่น Sol Ring Arcane Signet เนี่ยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รองเท้าราคาประหยัดที่ใช้ทำให้ตัวเราเนี่ยวิ่งเร็วนะฮะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นใบที่คล้ายๆกับว่าทั้ง buff ด้วย แล้วก็มีความสามารถในการเสก Treasure Token ด้วยนะครับ เรียกได้ว่า 2 ประโยชน์เลย ยิ่งตียิ่งได้ Treasure ยิ่งตียิ่งได้โทเค็นมาทำให้เรามี mana เอาไว้เล่นใน Battle Phase หรือว่าใน Main Phase ที่ 2 ต่อไปนะฮะ Instant ก็จะเป็น Instant ที่ใช้เนี่ยที่เป็นใบสารพัดประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ใช้ใบนี้แล้วก็ทำให้คุณ discard ยอม discard 1ใบแล้วได้จั่ว2ใบนะเป็นการหมุนมือ และยังได้ของแถมมาเป็น Treasure Token อีก 2 อันนะฮะ ถ้าเกิด Roxanne อยู่บนสนามด้วยเนี่ยเราจะได้กำไรนะ เพราะว่าเราจ่าย 4 นะฮะ เท่ากับว่าเราเสียการ์ดไปแต่เราได้คืนมาแล้วเราก็ได้ mana เท่าเดิมด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นการหมุนมือแทบจะฟรีๆเลยทีเดียวนะฮะ Chaos Warp ก็เป็นใบกำจัดตัวที่รบกวนจิตใจเราพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผมขออภัยนะช่วงนี้รถเสียงดังนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นใบที่ทำให้ creature ของเราเนี่ยเอาไป fight กับตัวของชาวบ้านได้นะยังแถม Treasure Token อีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น spell อะไรใน deck นี้ก็จะเลือกมาที่แบบว่ามีโอกาสการสร้าง Treasure Token ได้นะครับผม ต่อไป Sorcery นะฮะ จะมี Sorcery ที่เมื่อ Discover 10 Discover ไปทำอะไรก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อนะฮะ แล้วก็จะสามารถ create number of tapped treasure tokens ตามจำนวน difference นะครับผมก็เราก็ตาม mana value ด้วยนะฮะ คืออาจจะต้องจ่ายเยอะนิดนึงนะฮะ แล้วดูว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ดูว่าค่าร่ายกับตัวที่discover ได้มาเนี่ย มันต่างเท่าไหร่ เราจะได้ของแถมนะครับ ของทอนมาเป็น treasure token เอาไว้ใช้ต่อไปครับ แล้วก็ใบที่เอาไว้ ramp mana ของสีเขียวเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้น deck นี้ผมเชื่อมั่นได้เลยว่าไม่มีทางขาดแคลน land แน่นอนนะครับ มี land เล่นแน่นอนนะนี่ยังเร่งกันเข้าไปนะฮะทำให้เราใน turn 2 turn 3เนี่ยอาจจะสามารถลงเจ้า Roxanne ได้ก็ได้ เพราะว่าที่ต้องเร่งขนาดนี้เพราะน้อง Roxanne เนี่ยเขาเก่งแต่ว่าเขาค่าร่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะค่าร่าย 5 เลยทีเดียวนะฮะช่วงแรกต้องเร่ง mana นิดนึง Karn Living Legacy นะครับเป็นPlaneswalker นะ Planeswalker ก็จะมีหลักในการเล่นของเขานะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจลองไปถามเพื่อนๆที่ชวนมานะครับผม ตัวนี้เมื่อจ่าย 4 เราจะได้เขาเรียกว่า Lore Counter 4 เม็ดนะฮะ Loyalty Counter 4 เม็ดแล้วเราจะมี 3 ท่าให้เลือกนะจะเป็นท่าที่ 1 หรือท่าที่ 2 หรือท่าที่ 3 นะฮะเราก็จะต้องใช้ท่าที่ 1 จะได้บวก 1 เม็ดใช้ได้ 2 ลบ 1 เม็ดแต่ถ้าเกิดว่าเราสะสมจนมี 7 เม็ดเนี่ยจะใช้ท่า ulti ได้นะฮะก็มันจะเป็นอะไรที่เบิ่มๆนะฮะแต่ว่าอาจจะใช้ยากนิดนึง อาจจะมีศัตรูมาคอยกำจัดตัวเราไม่ให้เราสะสมนะครับผมก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้กันต่อไปนะ ซึ่งมันก็มีความที่จะเสก Treasure Token เข้าไปด้วยนะครับผม แล้วก็ land เนื่องจาก deck นี้เป็น deck budget แล้วก็มีแค่ 2 สีนะผมก็ได้ใส่ land ที่เอาไว้สนับสนุน 2 สีนิดเดียวนะฮะ Evolving Wilds ก็คือเอาไว้ดูด Basic Land นะครับผม แล้วก็ใบนี้ก็เป็น land 2 สีนั่นเองที่เหลือก็เป็น Basic Land นะฮะแถมๆกันไป แล้วนอกจากนั้นก็เป็น Treasure เอ้ยเป็น Tokens นั่นเองที่ใช้ generate จาก deck นี้นะครับ มี Eldrazi โอ้ Eldrazi คู่หูด้วยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าลงตัวนั้นได้จ่าย 10 ได้ 10 10 เนี่ย ได้ลง Eldrazi คู่หูด้วยอันนี้สุดเท่ไปเลยนะฮะ ก็เอาไปเล่นดูนะครับ ผมมองว่าเป็น deck budget ที่น่าจะเล่นไม่ยากนะ เข้าใจไม่ยากไม่ซับซ้อนนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่ามีพลังทำลายที่ค่อนข้างที่จะตูมตามเลยทีเดียวฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เพื่อนๆ คนไหนสนใจจัด deck ก็อย่าลืมทักมาทางเพจลุงจินะครับ ไม่ว่าคุณจะมีงบเท่าไหร่ มีคอนเซปต์อะไร ก็บอกมาให้ผมจัด deck ได้เลยครับ สวัสดีครับ